สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival วันนี้เช่นเคยครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารับชมรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง Keeway ซึ่งเป็นรถในสไตล์ของ Premium เอ ที ครับ เป็นดีไซน์แบบสกูตเตอร์อิตาลีเลย กับเจ้านี้ครับ Keeway ที่มีชื่อว่า Versilia หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวรายละเอียดมีอะไรกันบ้างมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวดีไซน์รูปลักษณ์ของเขานะ ก็จะเห็นได้ชัดครับว่าอิงในลักษณะของตัวเส้นไฟมาจากรถอิตาลีหลายส่วนเลยครับ อย่างตัวชุดไฟหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆ ซึ่งไฟอ่ะจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลย ถัดลงมาที่ชุดบังลมด้านหน้าฮะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ตัว Daytime Running Light ครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ Built-in ข้างในตัวด้วยทีเดียว และลองมองต่ำลงมาที่ด้านล่างครับ ด้วยความที่เป็นรถสไตล์นี้อยู่แล้วอ่ะเขาก็จะใช้ชุดล้อแบบอลลอยขอบเล็กนะ เป็นขอบแค่ สิบสอง นิ้ว ซึ่งอันนี้มันจะเป็นลายแบบ multi spoke แล้วก็ล้อจะทำเป็นสีดำด้าน โดยที่อีกฝั่งหนึ่งครับ มันจะเป็นจานดิสเบรกขนาดเล็ก มาพร้อมกับตัวปั๊มคาลิเปอร์สอง pot แต่อยากให้สังเกตอีกนิดนึงครับ ก็คือว่าในเรื่องของตัวชุดระบบกันสะเทือนของเขาเนี่ย จะเห็นได้ว่าจะไม่เหมือนกับสกูตเตอร์อิตาลีแบรนด์หนึ่งที่อันนั้นเขาจะเด่นด้วยลักษณะของตัวโช้คหน้าที่เป็นแกนฝั่งเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น telescopic เป็นโช้คคู่ สำหรับตัวเบาะของเขาครับ ก็จะเป็นเบาะหนังที่แยกออกมาเป็นสองตอนลักษณะเป็นสไตล์แบบวินเทจ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมือจับกันตกที่เป็นลักษณะของชุด rack หลังขนาดใหญ่พอสมควรเลย และพอมองลงมาทางด้านหลังครับ อันนี้ต้องบอกว่ารูปลักษณ์ของตัวไฟท้ายเขาอ่ะ คืออิงมาจากรถพรีเมียมสกูตเตอร์จากอิตาลีเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน เดี๋ยวลงมาต่อที่ตัวขุมกำลังเขาหน่อยฮะ ขุมกำลังเนี่ยมันจะเป็นเครื่องสูบเดียวพิกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อลม เป็นระบายความร้อนด้วยอากาศ สอง วาล์ว สี่ จังหวะ แรงม้าเนี่ยจะอยู่ประมาณ เก้าจุดห้า เก้าจุดหก แรงม้าแบบ เอช พี แล้วก็แรงบิดจะออกมาที่ สิบจุดห้า นิวตันเมตรครับ ส่งกำลังผ่านตัวระบบสายพาน ซี วี ที โอเค และตัวนี้นะเขาจะเป็นรุ่นท็อป ซึ่งจะมาพร้อมกับฟังก์ชันกุญแจรีโมท อ่ะที่มีชื่อว่าเป็นแบบ keyless ครับ แล้วก็ตัวลิ้นชักทางด้านหน้าเนี่ยมันน่าเสียดายนิดนึงคือมันจะต้องใช้กุญแจไขออกมา ก็จะมีช่องวางของนิดหน่อย แล้วก็จะมีตัวพอร์ตจ่ายไฟ ยู เอส บี ให้ด้วยครับ อ่ะอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยว พาจริงๆ อันนี้กุญแจมันไม่ต้องเสียบนะ เพียงแต่ว่าอันนี้เกิดสำรองไว้ถ้าเกิดตัวกุญแจเนี่ยหายครับ ก็คือเขาจะมีดอกกุญแจให้เหมือนกับรุ่น standard สามารถขันแบบสตาร์ทอะไรพวกนี้ได้เลย ขึ้นมาทางด้านบนครับ ตัวชุดมาตรวัดของเขาก็จะเป็นสไตล์มินิมอล เป็นอนาล็อกนะครับ เป็นเข็มความเร็วด้านนอก ผสมกับตัวข้อมูลดิจิตอล ที่อยู่ตรงกลางขนาดเล็กมากๆเลย มีเกจ์น้ำมัน odometer แล้วก็มีนาฬิกาบอกเวลาครับ มี set trip บอกโวลต์แบตเตอรี่ แค่นี้ครับ คือจะไม่ได้มีรายละเอียดมากนัก ส่วนตัวชุดสวิตช์ไฟครับ ก็แน่นอนฝั่งซ้ายเป็นชุดสวิตช์ไฟทั่วๆไปเลย แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ย นอกจากปุ่มตัวสตาร์ทแล้วก็ kill switch ก็จะมีปุ่มไฟ hazard มาให้ด้วยครับ สำหรับตัววิธีการเปิด U-Box ครับ อันดับแรกเราต้อง on สวิตช์ขึ้นมาก่อนนะ กดทักรถ แล้วก็บิดซ้ายเลย ขึ้นมาครับ ก็จะพบกับช่อง U-Box เรียกว่าขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะ สามารถวางหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ แต่ขึ้นอยู่กับรูปทรงด้วยครับ ความจุจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ลิตร แล้วก็เดี๋ยวพามาดูตัวชุดกุญแจนิดหนึ่งครับ กุญแจอันนี้ต้องบอกก่อนว่าชื่ออาจจะเรียกว่า keyless แต่จริงๆ ลักษณะของเขาคือตัวกุญแจ immobilizer ครับ ก็จะมีในส่วนของ ล็อก ปลดล็อก แล้วก็ใช้เป็นตัวสัญญาณกันขโมยด้วยครับ สำหรับรายละเอียดตัวเลขมิติรถของเขาครับ ก็จะประกอบไปด้วยน้ำหนักตัวที่เป็นแบบ dry weight ถือว่าไม่หนักครับ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้น แล้วก็ความสูงเบาะจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลตามสไตล์ของรถสกูตเตอร์ยุโรป ซึ่งเบาะมันอาจจะมีความกว้างออกมาอยู่สักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของระยะ ground clearance ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล แล้วก็มีระยะฐานล้อ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ตัวสีสันของเขาครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อยนะ ถ้าเป็นเริ่มต้นก็คือตัวนี้รุ่น Standard ครับ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จะเป็นสีแดงที่มากับเบาะสีดำ แล้วก็ตัวกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบไขธรรมดา ขณะที่รุ่นท็อปของเขาครับ ชื่อ Special สังเกตตรงนี้เลย Special ครับ แล้วก็ จะมาด้วยกัน สอง สีคือสีเทาเบาะแดง แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวสีขาวซึ่งเป็นเบาะสีน้ำตาล ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาจะให้มาเป็นกุญแจในลักษณะที่เรียกว่ากุญแจ Immobilizer ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ ก็ขอจบการพรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะได้ทำรีวิวเต็มๆอีกครั้งหนึ่งครับ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนติดตาม Channel MotoRival ไว้ด้วยครับ แล้วก็ตัว facebook dot com slash MotoRival อย่าลืมเข้าไปติดตามเป็นแบบ favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารแบบ real time วันนี้ผมพลขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ก็วางไว้ตรงนี้ได้